ก็ฮัลโหลสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ตอนนี้อยู่เกม Pet Simulator 99 วันนี้จะมาสอนหาเพชรนะครับ ก็จะมาบอกว่าวิธีที่ผมหาเพชรได้มีกี่วิธีนะครับ ไปเริ่มรับชมกันได้เลย Let's go วิธีที่ 1 ก็ให้เอาน้ำยาไปขายนะครับ อย่างเช่นการหาไอเทมอย่างอื่น อย่างเช่นพวกกล่องและอย่างอื่นเป็นต้น เช่นน้ำยากล่องแล้วก็สิ่งอื่นอีกมากมายเลยนะครับ ก็เอาไปแลกกันได้ ส่วนผมวิธีที่ง่ายที่สุดก็คือให้เอาน้ำยาสีม่วง หรือไม่ก็ขายน้ำมนต์นะฮะ ก็ตามนั้นเลยนะครับ โอเค มุ่งหน้าไปเอาน้ำเวทมนต์นะครับ แล้วก็จังหวะนี้ให้เราตักน้ำเลย ตักน้ำเรื่อยๆ จนกว่าตามที่เรามีถังนะครับ ดูมูลค่าของมันครับ ได้ถึง 19,000 เลยนะครับ ก็ให้เราแบบตักแบบนี้ไปเรื่อยๆ จนเสร็จเลยครับ คือให้ทุกคนระวังด้วยนะครับว่าอาจจะมีคนมาแย่งก็ได้ให้เรารีบๆเก็บเลยนะครับผมก็ตักแค่นี้ก็พอแล้วนะครับ แล้วก็ไปดูตอนที่แลกได้เลย และให้ทุกคนมาที่ด่าน 77 เพื่อมาแลกนะครับ แล้วก็ให้เลือกของที่เราจะแลกเลยนะครับ หลังจากก็เหมือนในคลิปที่ผมเคยสอนไปนะครับทำแบบนี้ไปเรื่อยๆเลยนะครับ ว่าถ้าเกิดว่าเราอยากจะได้อะไร เราก็แลกไปตามจำนวนที่เรามี ก็เหมือนในคลิปที่แล้วที่ผมสอนไปนะฮะ ถึงตอนนี้ก็แลกไปเรื่อยๆเลยนะครับจนกว่าเท่าที่ผมโอเค ตอนนี้ของผมก็หมดแล้วนะครับ วิธีต่อไปนะครับก็คือการยิงลูกโป่งนะครับ ก็อย่างเช่นไอ้ลูกโป่งที่สีฟ้าๆเนี่ยครับ ยิงไปเลยนะฮะ ยิงไปให้มันตก หลังจากนั้นให้เราก็เก็บของตามปกติเลยนะครับ แล้วก็ให้เรายิงแล้วแต่เลยครับว่าจะเอาสีไหน แต่ข้อควรระวังนั่นก็คือถ้าเราเก็บเรื่อยๆ ของที่มันจะได้มันจะมูลค่าลดลงฮะ ก็อย่างเช่นเรายิงไปเรื่อยๆ สีแดงมันก็จะกลายเป็นสีเขียว ส่วนสีฟ้ามันก็จะกลายเป็นสีฟ้านะครับ ส่วนสีม่วง อันนี้หายากนิดนึงนะครับ ไม่ค่อยเจอเท่าไหร่นะครับ ก็จะลดมูลค่าลงเป็นสีส้มนะครับ วิธีต่อไปนะครับก็คือวิธีฟาร์ม ก็เหมือนเคยครับ ก็คือการวางสัตว์เลี้ยงเอาไว้แล้วก็ฟาร์มไป แบบง่ายๆเลยนะครับ ก็จัดสมุดตามที่ตัวเองถนัดได้เลย แบบเน้นให้เป็นพวกแบบ Diamond Drop เลยนะครับ ตามนั้นเลย ถ้าอยากจะหรือไม่ก็มีอีกวิธีหนึ่งถ้าเกิดว่า ก็คือให้เราเอาพวกสมุดที่พวกมันต้องซื้อที่ Robux นะครับ อย่างเช่นสมุดพวกนี้พวก mini boss แล้วก็พวก magnet แล้วก็กล่อง diamond gem อะไรนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าอยากให้มัน drop เป็นเพชรเลยก็คือเอาเป็น fortune นะครับ ก็คือมันจะ drop เพชรง่ายขึ้น แต่ช่วงนี้มัน nerf ไม่รู้เป็นไรฮะ แต่ถ้าเกิดว่าเราอยากได้จริงๆอ่ะให้ซื้อไอ้ super drop นะครับ ให้มัน drop เพราะว่าถุง diamond อ่ะมันจะกลายเป็นแบบเพิ่มนะฮะ ดูเรื่อยๆเห็นไหมครับว่าเพชรอ่ะมันก็ได้น้อยมากครับเพราะมัน nerf เพราะว่าผมไม่มีอันนั้นด้วยกะว่าจะซื้ออยู่เหมือนกันครับ ก็ดูไปเรื่อยๆเลยนะครับเพชรมันขึ้นเรื่อยๆถ้ามันไม่ work ก็ให้เปลี่ยนสมุดนะครับ อย่างเช่นเอาพวกกล่อง diamond นะครับดูดิว่ามันจะออกมาไหม ถ้ามันออกมามันก็ดีนะครับแต่ถ้าอยากให้มันดีขึ้นก็คือพวกคุณต้องเติมอ่ะ แบบเพิ่มช่องอะไรแบบนี้ ครับส่วนวิธีต่อไปนะครับก็คือให้เราใช้เงินแน่นอนเลยครับ บอกว่าตาตะกี้ก็บอกแล้วว่ามันต้องใช้เงินแล้ว วิธีนี้ก็คือยังไงก็เงินแน่นอนครับก็คือให้เราไปตามเพจ ยังไงก็คือเพจ Facebook นะครับมันจะมีเพจแบบกลุ่มอยู่อะแบบ เข้าไปในกลุ่ม Pet Simulator และมันก็จะมีขายอยู่ครับตาม rate มันเลยช่วงนี้ก็เห็น อะไร rate 0.8 มั้งช่วงนี้ โอเคอันนี้ของที่ผมประมูลมาได้นะครับก็คุ้มแหละ ส่วนไอ้3แถวด้านล่าง2แถวด้านล่างนี่ก็คือ แถวที่2นะครับผมส่งจากรหัสรอง เดี๋ยวจะเอาไปขายดูในตลาดดูดิว่ามันจะได้เท่าไหร่กันนะฮะว่า จะคุ้มไหมผมไปประมูลมา ได้ในราคาที่โคตรคุ้มเลย สำหรับตัวผมนะมันคือราคาที่คุ้มอยู่แล้ว เดี๋ยวไปดูกันเลยว่าผมจะไปขายได้เท่าไหร่นะฮะ ไปกันเลย อุ๊ยกดผิด <laughs> กดผิดโทษครับทุกคน เอาไหมโอเคครับ bye let's go <laughs> รอสักครู่ โอเคครับทุกคนก็ถึง Trading Bazaar มาเรียบร้อยแล้วนะครับก็ตอนนี้ก็วางบูธตามปกติเลยก็เตรียมขายของ ตอนนี้ก็หาแป๊บนึงโอเคอยู่ไหนเอ่ย เฮ้ยไม่ใช่ อ๋อนี่ไงโอเคเจอแล้วนะครับหลังจากนั้นก็ให้เลือกของ แล้วก็ขายแนะนำว่าให้ขายแบบถูกกว่ากำหนดนะครับเพราะว่า ถ้าคุณหวังกำไรอ่ะโอกาสขายออกมันน้อยมากเลยนะครับ วิธีขายง่ายๆก็คือให้ขายถูกกว่านิดนึงหรือว่าถูกไปเลยอ่ะ ถึงจะขายออกง่ายนะครับก็นี่ก็ขาย 3,000 พอ <laughs> ไปต่อ ก็ผมไม่รู้จะพูดอะไรแล้วที่จริงอ่ะก็มันไม่มีอะไรแล้ว ก็ดูเลยนะครับว่าผมจะขายได้รวมทั้งหมดได้กี่เจม หรือว่าเพชรนั่นแหละง่ายๆก็ที่จริงแล้วผมก็ไม่รู้จะทำอะไรไม่รู้จะพูดอะไรแล้วก็งั้นก็ชมคลิปไปเลยครับ คือมาถึงตอนนี้แล้ว <laughs> ยังปั่นเลยครับ ก็คือผมไม่รู้ไงว่าผมไปขายอะไรไป ผมตกใจไงตอนนั้น คือ <laughs> ยังปั่นเลยก็คือผมไม่รู้ว่าเฮ้ย ผมขายอะไรไปว่าเมื่อกี้ ก็หาอยู่เฮ้ยตะกี้เฮ้ยอะไรเราขายอะไรไป <laughs> ยังตลกตัวเองเหมือนกันว่าตัวเองทำอะไรตอนนั้น คืออธิบายสั้นๆเลยก็คือตอนนั้นผมตกใจคิดว่าเฮ้ยผมขายสัตว์ยักษ์หรือเปล่าทำไมอยู่ๆเพชรมันเด้งไง ก็งงอยู่เอ้ยเราขายอะไรอะไรหายไป ตอนนี้กำลังงงอยู่ฮะ มาพากคลิปทีหลัง <laughs> มาดูคลิปแล้วก็ยังตลกตัวเอง จนมาถึงตอนนี้ก็ยังสงสัยอยู่ เอ้ย ขายอะไรไปว่า นึกไม่ออกเลย ก็หาสุดชีวิตเลย เฮ้ย ขายอะไรไปว่าไม่ได้แล้ว ไม่ได้แล้ว ถ้าเป็นสัตว์ยักษ์นี่ใจหายแน่ ใจคอไม่ดีจังหวะนี้ยังไง เดินมั่วแล้ว <laughs> หาเอ้ย ขายอะไรไปวะ ทำไมเพชรมันเด้งเยอะขนาดนี้ ตอนนั้นยังไม่รู้ตัวนะครับ แล้วโผล่มาจังหวะนี้ เฮ้ย อย่าบอกนะว่าขายสัตว์ยักษ์ไป <laughs> เฮ้ย ไม่ใช่นะ ไม่ใช่นะ ก็ที่จริงอ่ะ สัตว์ยักษ์มันไม่ได้หายาก เพชรมันก็ไม่ได้หายากอะไรที แต่เวลาเด็กๆเขาชอบมาแบบขอสัตว์ยักษ์แต่สตรีมเมอร์เขาที่จริงอ่ะเพชรมันไม่ได้หายาก ก็ถ้าอยากได้จริงๆก็มีความพยายาม มันก็หาได้แล้ว หรือไม่ก็วิธีสุดท้ายก็ ถ้าคุณไม่อยากได้สัตว์ยักษ์อ่ะ ก็ง่ายๆเลยให้แบบไปลุ้นดวงไงตอนคุณเพสตันเขาแจกของอ่ะ แบบว่าใช้ดวงของเราอ่ะ แบบเราไม่ต้องไปขอเขาก็ได้นะที่จริง ก็สงสารเขาเหมือนกันนะที่เราไปขอ แต่เด็กๆแล้วมันไม่รู้สึกอะไรอยู่แล้วแหละ บางคนมันขอไปแล้วเอาไปทำอะไร เอาไปใช้ไหม ไม่ เอาไปขาย ก็ที่จริงไม่ใช่อยากได้สัตว์ยักษ์หรอก อยากได้ตังค์ใช่ไหม อย่างน้อยก็สงสารสตรีมเมอร์หน่อยก็ได้ ไม่ใช่แบบเราไปขอเขาอย่างเดียว ผมไม่ใช่จะแบบด่านะครับ แต่ผมแค่บ่นให้ฟังว่า ส่วนมากผมเจอแบบนี้ไง <laughs> แบบพี่ผมขอสัตว์ยักษ์หน่อยครับพี่ ผมไม่มีตัว ถ้าไม่มีตัวก็ให้เราแบบสะสมเพชรไปแลกตัวที่ผมบอกอะ EXC ให้ไปซื้อตัวนั้นก็ได้ มันแทนสัตว์ยักษ์ได้อยู่แล้ว แต่ถ้าคุณไม่มีจริงๆก็ใช้วิธียิงใช้หนังสติ๊กอะไปยิงกล่องก็ได้นะ ไอ้พวกแบบ <laughs> ไม่ใช่ยิงกล่องดิ ไปยิงลูกโป่งอะ ไปฟาร์มอันนี้แบบนี้ง่ายกว่าเยอะ ไม่ต้องไปทำไง หรือไม่ก็ตกปลาก็ได้ มีโอกาสตั้งหลายทางที่อุตส่าห์ได้สัตว์ยักษ์อะ แบบเกมมันให้หาง่ายๆ แต่พวกคุณก็ไปของ่ายๆเหมือนกันนะ <laughs> ไม่เข้าใจเหมือนกันนะ ก็ขอจบการระบายแค่นี้นะครับ เดี๋ยวคลิปมันจะไม่สนุกมันดราม่าโอเคครับ โอเคครับทุกคนก็ตามที่ <laughs> ตามนั้นเลยครับขนาดผมยังอึ้งเลยว่า ผมได้มาตั้ง70 ล้าน <laughs> เฮ้ยจริงเลยก็คือแบบตอนแรกอะผมไม่ได้โฟกัสเพชรตัวเองไงแล้วแม่งหันมาดูอีกทีแบบโอ้70 ล้านนี่ครับบอกแล้ว มันฟาร์มเพชรอะมันฟาร์มง่ายไม่ต้องไปขอคนอื่นก็ได้ แบบเฮ้ย พี่ครับพี่ครับผมขอฮิวหน่อยครับพี่ไม่ต้องไปขอมันฟาร์มง่าย <laughs> ยังงงเหมือนกันว่าทำไมได้เพชรมาขนาดนี้ก็ คลิปนี้ก็จบเพียงแค่นี้นะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์นะครับ กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ บายบาย ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ปุยปุย